สบายดีสบายดีลิตาสาวลาวใต้เด้อสบายดีเบิดสุขุทุกคนแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องนำเด้อมื้อนี้ลิตาสิเฮ็ดกับข้าวคือกันทุกคนมื้อนี้เป็นช่วงเช้าเวลาหกโมงปลายเดี๋ยวหัวเจ็ดโมงแล้วลุกสวยแหน่จักหน่อยลิตาจะมาเฮ็ด ตำแจ่วปลาทูแจ่วปลาทูลิตาจะตำแบบแบบแห้งเลยเนาะแต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำนะ แล้วก็สิมาแกงหมากสะเบอน้อย นี่ แกงหมากสะเบอน้อยลิตาจะแกงแบบเบิดหน่วยจะได้เลยทุกคนว่ามันมันเป็นหน่วยหน่อยใช่ไหมจะแกงเบิดหน่วยเลยมันจะเสียกว่ากัน แล้วปิ้งปลาทูตำแจ่วนี่ลิตาจะใส่หมักเอ่อใส่หอมหัวใหญ่เพราะว่าหอมแรงมันบ่มี ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ หมักคนจักหน่วยหนึ่งสองหน่วยเพิ่นจะมีแบบกินสมๆนั่นเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนมันจะสิแบบบ่เลี่ยนกินได้หลาย และ <coughs> หมักพริกน้อยเด้อนี่ หมักพริกน้อยบ้านเฮา ตำแจ่วนี่แบบแซ่บแซ่บที่สุดเลยทุกคน บอกว่าจังซี่เลย เดี๋ยวลิตาจะปาด หอมหัวใหญ่ ก่อนเนาะเพราะว่าปลาทูหันลิตาปิ้งไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันสุกหรอกยังค้างไว้อยู่เนาะ ลิตาจะมาซอยก่อนเลย ซอยหอมหัวใหญ่ก่อน จีเพิ่นก่อนเนาะ ขาสูงลิตาก็ยาวๆเดี๋ยวขาสูง เรียบร้อย การจอดขาสูง ปลาทูนะเป็นปลาทู ปุ๊ดเบิ่งใหม่เป็นปลาทูเกตอ่อนหรือว่าหนังอ่อนนะคะทุกคนแล้วหรอก แสบก่อนเนาะ มันขึ้นกับผู้มากกว่าซั่นซะ แสบบ่แสบก็ได้ ลิตาจะเลือกเอาโตแบบมันสุกแล้ว หรือว่าโตมันเฮอมันเหลืองสินะ มาจีตำโตที่มันยังเคี้ยวกับป้าไว้ เพราะว่า เราต้องเลือกกินโตที่มันสุกก่อนคันบ่ซั้นมันจะเน่า นี่ จะเฮ็ดแบบ เฮ็ดได้จักหน่อยนะทุกคน แล้วนะเขากลัวไหม เขากลัวก็ต้องใส่ได้ไหม พอแล้วทุกคนเฮ็ดหลายกะกินยาก ส่ำนี้พอ มันจะมาเสียบกันเลย พริกหน่อยนี่แซ่บสุดตำแจ่วตำแบบไรก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดพริกหน่อยนี่มันจะหอม มันบ่คือแบบพริกใหญ่นะพริกที่แบบว่าเขาเด้งปุ๋ยเด้งยา พริกบ้านเราเองนี่แซ่บ พริกน้อย ตำจุตำแจ่วหรือว่า กินกับเฝอกับหมี่นี่ก็แซ่บที่หนึ่งเลยล่ะ ตามากมาก กับข้าวแต่ละมื้อจะต้องมีแจ่วเนาะทุกคนบ่บ่มีแจ่วก็บ่ได้รู้สึกเป็นแบบ คือแบบกินข้าวบ่อิ่มนี่ต้องมีแจ่วมันต้องมีเนาะ หากว่าลิตาใส่น่าจะแบบใส่น้ำปลาแดกเล็กๆน้อยๆพอแต่แบบว่าให้มันนัวแต่ก็สิแบบน่าจะแบบเฮ็ดแบบจั่วๆหน่อยหนึ่ง ตัวแห้งนะลิตาจะเอาเข้าตู้เย็นเมี้ยนเพราะว่าจะตำไว้กินเลยนะ เนี่ย บักพริก น้อยบ้านเฮา แจ่ว ตาจะเสียบมะเขือโคนก่อนเนาะมะเขือโคนยังบ่ทันเสียบ จะสองสามหน่วยก็พอพอแต่มันแบบรู้สึกเลยว่า สมจักหน่อย โอเคทุกคนลิตาจะมาซอย สีนหมูเลยเนาะ <laughs> เบิ่ง ลิตาจะใส่ เป็นสีนสด แต่ก็มีหนังนำน้อยนึง ชิ้นติดมันเห็นปะ เด็กๆน้อยๆเพราะแต่มันตัวนัวเนาะ โอ้ยหอมพวงพวงใหญ่เด้ น่าจริงจังเนี่ยซุกเลยทุกคนเตรียมตำเลย อันแข็ง ส่วนแกงเนี่ยอ่าเป็นสีเป็นอย่างนี้ตาจะเจียวให้มันหอมก่อนหรือว่าขัวก่อนเนาะเดี๋ยวจังคอยแกง ส่วนปลาทูที่ตาจะบ่ปิ้งแบบอันนี้ปานใดเพราะว่าปิ้งแบบจะมันแห้งเกินไปแล้วมันแบบความนัวมันสิบ่มีเพราะว่ามันมันแห้งโพดนะทุกคนเอาแบบกะว่าสุกส่ำหนึ่งเนาะ นี่ เนื้อหน่อยประมาณนี้ทุกคนจะเก่งหมดหน่วยเลย เริ่มหมอพลแล้วจะมาใส่เลยเนาะ นี่ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งตัวนี้ที่ตาจะป้าไว้ อ่าสว่าจะได้ดี ป้าไว้ พัด ใบหัวใส่ มี จะใส่ตบนิดนึงกับพ่อเนาะไม่ใส่ได้ ใส่ <laughs> ไม่ต้องใส่บอกก็ทุกคนบอกกันซื้อ อันนี้แม่ที่ตาเก็บอะไรให้ โอเค นี่เฮาสิมาเกรียมตำเลยเนาะ ตัวนี้ค่ะนิตาผักผักหอมหัวใหญ่นิตาจะมาซอยก่อนเด้อซอยก่อนจังตำอย่าว่ามันสิบ่ แหลกหรือว่าบ่มุนมาซั่นซะ ตำสิมุนๆจักหน่อยมันจังจะแซ่บเนาะ เฮ็ดไปนำเราต้องสังเกตอ่า ผักบัวไปนำเพราะว่าเขาจี้เขาจี้เขาจี้ผักบัวนำเนาะทุกคน นี่ แบบนี้ก็พอ มาต่อที่ หมักพริกเอาใส่ครกเลย เริ่ม แหลบป่าแล้วก็ต้องมากวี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 ออก โอ้ยหอน ส่วนกากมันนี่กะ จัดการให้ละเอียดเลยทุกคนเลย เอาละเอียดเลยบ่ได้ได้เนาะ มันหอนอ่ะมันยังหอนอยู่ เพื่อนที่ตาบ่มีแมว เออสแกนอย่างในจักหน่อยนะทุกคน ร้อนร้อน อ้อดาดมือ ต้องเอาออกมันเบิดเพียงมีกา เอาออกเบิดมันก็สิกินยากเด้สิพาขอจะฟอกเองดอกบ่เป็นหยังดอก นี่ ตัวจิ้มเลือดเล็กๆน้อยๆก็จะป้าไว้กินเนาะ ว่าตัวได้ที่ว่า แกงส้มแกงส้มปลาทู ปลาทูละเอียดได้ได้ไม่น้อยเลยทุกคน แล้วแต่ผู้มักเนาะลางคนก็บ่มักบ่มักกินปลาทูจังซี่นะแบบบ่กินเลยสิ มื้อนี้ลูกสวยเกียมมาเฮ็ดกินสวย ผักเนาะ น่าจะจะขังหม้อน้ำไว้ สิได้ไฟอ่ะ ใส่ตอนน้อยๆเนาะ ละเอียดว่าจ้ะ คนที่ตาจะมาเริ่มปรุงเลยเนาะ นี่ เอฟ ซี คนนึงที่บอกว่าสนใจในการเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังนี่มื้อนี้ตาจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเลยว่าเราต้องใส่หยังเคียงหยังแหน่ จี้พริกหน่อยได้เรียบร้อยแล้วทุกคน จี้พริกหน่อยได้เรียบร้อยมาใส่แป้งนัวเด้อแป้งนัว แป้งนัวแล้วก็มาต่อที่เกลือเกลือนี่เราจะบ่ใส่หลายเพราะว่าลิตาจังสิเอออ้อปลาแดกใส่น้อยนึงเนาะทุกคนเกลือใส่ส่ำนี้เด้อ มา มาหยั่วกันเลย ตำมุนๆเลยทุกคน เอาพริกหน่อยตำแจ่วสุดแสบกับพริกหน่อยแหละลองเบิ่งเด้อลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ นี่เรียบร้อยเนาะนี่เราจะมาใส่เครื่องหอมด้วยที่เราเตรียมไว้ ก่อนอื่นเบิดเราต้องใส่อ่าสิ่งที่มันจะตำแบบว่ามันนานมุนนะ หลักๆก็คือหอม หอมหัวใหญ่ก่อนเนาะ สองรองมากอะเป็น ผักบัวเลยทุกคนผักบัว ปึ๊บ ต้นปลาทูเฮาหั่นมุนง่ายอยู่แล้วเนาะละเอียดง่ายอยู่แล้ว เฮาก็จะมายั่วมายั่วทุกคนตำมุนเลยซ้ำนึงนะคะจะมาใส่หมากเขือคนเลยเนาะ นี่เพราะว่าปลาทูเฮามัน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 อันนี้อยู่แล้วเฮาต้องใส่หมากเขือคนไปนำมันจะแก่เลี่ยนมันจะกินแบบสำบายแห้ง แซ่บ มันจะออกแบบอ๋อมีความสมน้อยนึงเล็กน้อยเนาะ หรือว่าตำมันคือคนมุนละเอียดเรียบร้อยปึ๊บ นี่ได้ประมาณนี้เนาะเราก็จะมาใส่ปลาทูเขาเลย ไปเบิ่ง ปึ๊บ สิแบบว่าเอ้ยแบบอะไรที่แบบว่ามันสุกเนี่ยมันก็สิแบบว่าบ่ ละเอียดปานใดที่ได้แบบมันสุกมันก็สิแบบละเอียดเนาะทุกคนเนาะ นี่เรียบร้อยเรียบร้อย เราจะมาซีมกันเลย อื้อหือแซ่บซอย แซ่บ ลิตาจะมาใส่ปลาแดกเครื่องอาซาเพราะว่า เออ ออกนิดนึงก็ดีได้มันจะสีหอม ใส่น้ำเครื่องแกงเข้าไปเลยนะทุกคน น้ำเครื่องแกงเข้ามันหอนอยู่แล้วมันกดลวงๆพอดีด้วยหม้อเจาะ ใส่ด้วยเนาะ ว่านัวอ่อนนัวอ่อนแห้ง ยวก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 สักหนึ่งกะ พอ ลิตาจะแวงใบเห็ดตูแน่ เพราะว่าตำรู้สึกว่ากุ่มอยู่ประมาณหนึ่งสองมื้อนี่ล่ะ หอมหอมเด้อ หมดเลยซะ หมดเลย ลิตาจะลวกผักนำเด้อทุกคน ลวกผักกินกับลวกส่ำหนึ่งมันบ่ลวกหลายเดี๋ยวเบิ่งสิให้เบิ่ง แม่เก็บให้เรียบร้อย จะซอยผักบัวไว้ใส่ต้มเลย ใส่ทั้งต้มแล้วก็โรยทั้งหน้าแจ่วเราเนาะ โอเค ใส่ต้มมาเลย ตอนใหญ่เลยทุกคน เอ้ยลาดมือหอนหอน อืมคล้ายๆเอาสไตล์แบบแกงจืด ลิตาลืมบอกไว้ว่าต้มลิตาจะใส่หมูอะไรก็ใส่ใส่กรอกไปนำน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเพื่อเพิ่มความสีสันแบบเป็นตากินให้ กับใส่กรอกใส่ด้วยเนาะ นี่ ใส่น้อยหนึ่งบ่ใส่ได้ เพราะว่าน้ำซุปเออแกงข้าวไก่จะไหลเลยเนาะ นัวแล้วนัวแล้ว ซอยให้เบิดเลยเด้ซอยบ่เบิดนี่บ่ได้ คำใหญ่โพดเนาะ โอเค ใส่หม้อกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นึกว่า ความนัวบ่พอใส่น้ำตาลลงไปเบิดเลย อ่ะเค็มกระซังมันเถาะ เถิดเนาะ น่าจะสุกแต่ได้เนาะทุกคนเนาะคิดว่า นี่ ตัดไว้เลย ปึ๊บ โอเคทุกคนหลังจากได้เรียบร้อยเขาจะมา ซิมแจ่วอีกก่อนเทื่อนึง เพื่อความมั่นใจ อืม พอดีเป๊ะ แซ่บนัวอ่อนแห้ง บ่เผ็ดเด้อทุกคน แจ่วนี่บ่เผ็ด เพราะว่าเพื่อแม่เฮาคือเก่าตามเคยก็ได้กลายเป็นคนจีแบบ บ่ได้กินเผ็ดเลย ติดน้ำแม่เนาะ ก็ดีคือกันเฮาบ่กินเผ็ด แจ่วปลาทู บายเขาเลยทุกคนแซ่บ น้องเอิร์ธเฮาก็ช่วยแล้วเนาะแต่ไปโรงเรียน พี่ตาก็ต้องเผาดิ่งที่กินให้จังหน่อยหนึ่งอย่าเนาะไปโรงเรียนบ่ทัน เรียบร้อย ใส่หอมลงไปนิดนึง ต้นผักกินกับพี่ตาลวกเอาเด้อ แกงกันเลยว่าไรเด้อบ่เนาะ ปึ๊บนี่แกงสะเบอน้อย ของลิซ่าเด้อ เรียบร้อยทุกคนมาเราจะมาเก็บ พออะไรเรียบร้อยเรามากินข้าวพร้อมกันเลยนี่ตานางกลางรู้สึกว่าซองมือวันนี้แปลกๆหน่อยนึงเลยทุกคนแปลกมันได้หูบ่เบิ่งเสือที่ตากับเบิ่งเสือแม่ <laughs> บ่ได้นัดกันแต่ว่าใส่คือกันเลย บายอะไรทุกคนบายที่แสบสุดเนาะบายเขา กินนะคะน้องเอิร์ธ โอเคได้เจียวเสีย ชิมแล้วว่าเจียวก่อน เป็นยังไง พอดีป่ะแม่ โอเคเนาะ อืม ว่าเขา อืมแบบ มะเขือ อืม ปรุงมาก อืม คือแบบอืม ปลากวาง ตาสดๆนะทุกคนตัวคำใหญ่ อืม ก็ยังกินเอาไปเหี่ย แล้วเพื่อนก็มาวะ โอเคทุกคนลิต้าบายเจียวเด้อ บายเจียวอีกรอบที่สอง นี่เป็นตาแสบแห้ง ไม่ได้เป็นตาแสบแสบแหละ อืม ลวกผัก อืม กินแจ่วมันต้องบายจังแซ่บ กินต้มอ่ะ ต้นต้มเนี่ย กินแบบนี้ด้วยจังสิแซ่บทุกคน มันใส่เป็นหน่วย เราจะกินเบิดหน่วย อืม ละลายในปาก มันเปื่อยแห้ง โอเคทุกคนติดตามสิคอจบคลิปเพียงสมิเดอร์กับใจทีติดตามนะครับส่งมาคลิปหน้าพบกันใหม่ จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติดตามเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเลยทุกคนและสำหรับกับเขาวันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่ <laughs>